สวัสดีครับมื้อนี้พ่อน้องไอคนหนองบัวครับ มาเฮ็ด ไอ้ผัดเผ็ดปลาไหลที่เท่า
ผัดเผ็ดปลาไหล
ผัดเผ็ดปลาไหลอยู่กับเมียครับผมเมียถ่ายคลิปให้ ครับผมก่อนอื่น เอาใส่นี่ดีเท่า
ใส่เครื่องจ้ะ
นี่บ่ เครื่อง
ฮ้อนจ้ะ
เอามาเบิ่งเครื่อง พริกแห้งกระเทียม
ใส่หยังแหน่
พริกแห้งกระเทียม อีหยังกระชายลงไปสูตรบ้านๆบ่มีหยังหลาย นี่ อันนี้ ปั๊บใส่ไป คั่วบ่เท่า
คั่วให้หอมหอม
คั่วหอมจ้ะ ใส่ไปเรื่อยจ้ะ
จ้ะ
หนึ่งข้าวเจ้าด้วยนี่ นี่แหละ หนึ่งข้าวเจ้าพร้อมข้าวเจ้าพร้อม ไม่ได้เป็นคนไทยมื้อนี้ ปลาเขาเลย ปลาไหลครับปลาไหลคั่วเรียบร้อยครับปลาไหลนะ เครื่องปรุงมีหยังบอกเพิ่นแน่
มีใบมะกรูดกะเพรา
อืม
มะแข้ง หรือมะเขือพวง อ่า
เอากินหอมมาแล้ว
หอมแล้วใส่ใส่ปลาเลย
เอาเอาเลยเจ้
จ้ะ
ปลาเล่นบ่
จ้ะ
ใส่ปลา อึ๊บ เอาไปไกลๆเลย ซอยกินแห้งดีเท่า ไม่ต้องใช้น้ำเพื่อนบ่
เดี๋ยวพอกระทะ
ที่สุดดิ ใส่เล่นบ่
จ้ะ
ปลา
มันจะได้ไม่น้ำนิดนึง
อ๋อ แป้งนัว ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย
<laughs> หลายแท้ว่ะ <laughs> แซ่บแท้
แซ่บแท้ ใส่บะแข้งบ่
ใส่มะแข้ง
ใส่บะแข้งก่อน อืม บะแข้ง แข้งลงไปแข้งลงไป เออเดี๋ยวเดี๋ยว ทำได้ประกวดป่ะเท่า ประกวดยังไงบ่
จ้ะ
อืม อืมโอเคละได้ละได้ละ มา ปวดหัวหน้าก่อน ผักอันนี้ค่อยไว้ที่หลังมันบ่
จ้ะ
ปวดหัวหน้า โอเค อืม ได้นี้สิคะ
แข้งเริ่มสุกแล้ว
หืม
บักแข้งสุกแล้ว
เห็นแล้ว
จะเอากะเพราใส่
โอเคถอย นี่ใบกะเพราใส่แล้วครับเด้อพี่น้อง บุบเข้าไป บุบเข้าไป คนมา
คนปิดแก๊สเลยก็ได้ สุกแล้วล่ะ เขาก็ดีพอดี
ข้าวกระดิบพอดี อือครับแต่ว่า ไปจานเนาะ เอาแมงมา เรียบร้อยแล้วครับโอ้ เห็นไหมครับ
เห็น
อือหือ อือหือ ให้มันเลย อือหือตักมันเลย อือ โอ้ยครับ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  โอเคครับผมเรียบร้อยแล้วครับผัดเผ็ดปลาไหลครับผม
ขยับ
ชิมเบิ้ง อือหือ ฮอนฮอน ฮอน อือหือเยี่ยมโอเคครับผมขอบคุณครับฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์น้ำนะครับผม เรียบร้อย